ค่ะทุกคนมามาจะมื้อเที่ยงมื้อนี้ส้มตำยั่วๆนี่จ้ะทุกคนมาเด้อ แล้วก็กับนี่จ้าไก่ย่างหนึ่งขามาเด้อ ข้าวเหนียวด้วย มื้อนี้กินตำซั่วได้อจ้ะทุกคนแซ่บๆยั่วๆมาๆบ่ได้กินหลายมื้อแล้วนะ ได้เวลาอาหารเที่ยงจ้ะ คิดหยังบ่ออกบอกหยังบ่ถูก ส้มตำขนมจีนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแนวมักของเฮา แซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่มัก แซ่บอาหารแบบนี้ อืม ข้าวเหนียว ข้อยสิกินจั่งใดล่ะบัดนี้ ขออนุญาตเด้อ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะจั่งแซ่บ โอ๊ยฮ้อน ไก่ย่างอบ ข้าวหม้ออบไอร้อน หม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะ เหมือนย่างเตาเลยเห็นไหมหอม แซ่บ มาเด้อมาเด้อทุกคน ได้หยังกินแลงกินง่ายก่อน มื้อนี้บ่ตำเผ็ดปานใด แซ่บท้อง ผักบุ้งจีน ขออนุญาตใช้ช้อนประจำตัวเด้อค่ะบ่ถนัด หลายคนสิแปลกรู้จักกันอยู่เนาะจ้ะช้อนประจำตัวเรานี่ กินคนเดียวบ่เป็นหยังดอก ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว โอเคนะพี่น้องเนาะ